เสนสินริน Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับก็นับถอยหลังหลายท่านก็ใจจดใจจ่อนะครับก็สามวันเนี่ยก็นับได้เลยนะ นับเป็นชั่วโมงนะนาทีต่อนาทีช็อตต่อช็อตนะในช่วงนี้เราจะเห็นว่า สื่อใหญ่ได้ลงพื้นที่ไม่ว่าจะไปที่จำปาดงไปที่กกอกนะครับแล้วก็ไปสัมภาษณ์กูรูทนายความนะครับที่มีความรู้ที่วิเคราะห์ประเด็นเรื่องราวของคดีมหากาพย์คดีดังในคดีนี้นะครับ ซึ่งในส่วนล่าสุดนะครับทางจำปาดงเองนะครับซึ่งทางแอดชิดนะฮะก็ได้มา วิเคราะห์แล้วก็ได้พูดถึงประเด็นการนำเสนอของสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกสื่อนะเดี๋ยวนี้ถ้ามีการออกสื่อก็คืออยากก็มีทีมยูทูบเบอร์ที่มีการถ่ายทำพร้อมสื่อไม่มีการสัมภาษณ์ที่ว่าเป็นส่วนตัวนะในกรณีที่ทางจำปาดงทางโน้นนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีการสัมภาษณ์นะทางลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์ คุณอนุวัฒน์นะในช่วงวันก่อนนะครับแล้วก็มีคุณลุงจิมมี่ นะแล้วก็แอดเสือเสือพาไปนะซึ่งทั้งสามท่านนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่กับลุงกับป้ามาตั้งแต่ในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็ได้เกิดความรักความผูกพันที่อยู่ด้วยกันนะครับก็ได้มีการถ่ายทอดความรู้สึกออกไปนะครับก็เป็นประเด็นที่หลายท่านเนี่ยเข้าไปฟังก็ซาบซึ้งนะครับหลายท่านก็บอกว่าฟังแล้วน้ำตาไหลนะในเรื่องของไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็ยังคงปักหลักยังคงอยู่เป็นกำลังใจแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือการสานต่อนะครับแต่ก็ นั่นแหละก็รอคำตัดสินนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับก็ขอให้เป็นไป ด้วยดีนะฮะแล้วก็ มาถึงพื้นที่ทางกกอกเองตอนนี้นะครับข่าวใหญ่สื่อใหญ่ก็ได้ลงพื้นที่นะครับในขณะที่ ชาวบ้านช่วงนี้นะครับก็เริ่มที่จะทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นในช่วงของวันออกพรรษานะครับวันพุธนี้ก็เป็นวันออกพรรษาชาวบ้านก็ร่วมไม้ร่วมมือตระเตรียมนะครับก็มีพิธีโกนข้าวทิพย์นะก็ร่วมแรงร่วมใจกันขณะที่สื่อใหญ่ก็ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์นะครับผู้เกี่ยวข้องกับคดีไม่ว่าจะเป็นพยานนะต่างๆแล้วก็ทาง สาวป้านนะฮะก็ได้นะลงคลิปคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปที่ทางสื่อใหญ่ได้ลงพื้นที่สัมภาษณ์ก็มีการไปสัมภาษณ์คุณยายแตงโมด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถเข้าไป ติดตามชมนะครับในช่องของสาวปานกกอกนะครับที่มีการสสัมภาษณ์ของคุณยายแตงโมเนี่ยก็คือน่าจะไปดูบรรยากาศนะเป็นบรรยากาศที่ทางสื่อกำลังสัมภาษณ์นั่นเองนะครับ แล้วก็สื่อแต่หลายสื่อเองนะตอนนี้ก็พยายามที่จะ ประโคมหรือการลงข่าวนี้นะครับเราจะเห็นว่านับถอยหลังนี่ก็มีความเข้มข้นนะครับขึ้นนะก็ช็อตต่อช็อตก็คือชั่วโมงต่อชั่วโมงนะฮะก็มีการนำเสนอข่าวนะลุงป้านำเสนอข่าวเรื่องของคดีดังคดีนี้นะฮะก็วันที่สามสิบเอ็ดก็คาดว่าน่าจะมีพี่น้องนะครับไปให้กำลังใจแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์นะวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็ ล่าสุดนะนี่ก็เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่ทางสื่อใหญ่นะครับในช่องอมรินทร์นะฮะได้มีการสัมภาษณ์กูรูนะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านทนายเดชานะครับแล้วก็ท่านทนายรัชพลรวมทั้งนะครับได้มีการสัมภาษณ์ของคุณอัจฉริยะด้วยนะครับที่ให้ความคิดเห็นแล้วก็วิเคราะห์ ถึงคดีนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวไปฟัง รายละเอียดนะครับจากคลิปข่าวในช่องอมรินทร์ที่ได้นำเสนอในเรื่องนี้นะครับ
นับจากวันนี้อีกสามวันคดีดังบ้านกกอกนะครับขณะนับยี่สิบเก้าใช่ไหมยี่สิบเก้า
อืม
สามสิบ สามสิบเอ็ด
ครับ
ค่ะ
วันฮาโลวีนพอดีจะมีคำพิพากษาว่าตกลงแล้วใครเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องหาเป็นลุงพลแน่นอนผู้ต้องหาเป็นลุงพลแต่ว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยจะออกมาในวันนั้นว่าลุงพลจะมีความผิดจะรอดหรือจะร่วงนะครับวันนี้มีบรรดานักวิชาการทนายความกูรูคนที่อยู่ในข่าวเนี่ยออกมาแสดงทัศนะมากมายหลายคนนะฮะคนแรกทนายรัชพลทนายรัชพลบอกว่าพอดูดูจากกระบวนการในการสอบสวนสืบสวนสอบสวนดูแล้วลุงพลโอกาส
ค่ะ
โดนยาก
อ๋อ
อีกทีสิคือเอา
โดนยากแปลว่าน่าจะรอด
น่าจะรอด
อ๋อ
เออ
เอาผิดลุงยากโอกาสรอดสูงเพราะว่ากระบวนการในการรวบรวมพยานหลักฐานตอนนั้นน่ะมันไม่ค่อยมีนะฮะเดี๋ยวฟังจากทนายรัชพลศิริสาครครับ
ตามหลักกฎหมายเนี่ยถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยก็ต้องยกประโยชน์ให้จำเลยก็คือยกฟ้องนะครับก็คือมีพยานหลักฐานไม่ไม่เพียงพอที่จะเชื่อได้ว่าลุงพลเนี่ยกระทำความผิดจริงทีนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าพยานหลักฐานพวกนั้นเนี่ยสามารถมัดตัวลุงพลได้หรือเปล่าครับ ถ้าถามผมเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าพยานหลักฐานเนี่ยถ้ามีน้ำหนักจริงๆนะคือคลิปกล้องวงจรปิดนะครับว่าลุงพลลุงพลเนี่ยพรากน้องชมพู่ไปจากบ้านนะครับหรือว่ามีคนเห็นนะครับตรงนี้จะมีพยานจะถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักมากแต่ทีนี้พอไม่มีสองสิ่งนี้ปุ๊บนะ ก็ยากอยู่พอสมควรนะครับที่จะเอาผิดลุงพลได้ครับ คือถ้าเจอเส้นผมมาเจอจริงนะครับแต่ว่ามันบ่งบอกได้ยังไงว่าลุงพลเนี่ยพาน้องชมพู่ออกจากบ้านนะมันมันไม่ได้มีความสอดคล้องกันเลย
อืม
สามสิบเอ็ดตุลาศาล ศาลชั้นต้นศาลศาลจังหวัดมุกดาหารจะมีคำพิพากษาว่าตกลงแล้วลุงพลป้าแตนป้าแตนด้วยนะฮะลุง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
พลป้าแตนเนี่ยจะมีความผิดในฐานะผู้ต้องหาที่ทำให้น้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตหรือเปล่าต้องรอติดตามนี่คนแรกนะฮะเสียงแรกอีกเสียงหนึ่งคือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมคุณอัจฉริยะบอกโอกาสรอด
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อีกอ่ะแล้วแปลว่าอะไรก็แปลว่าโอกาสจะไม่รอดสูงกว่า
โอ้
รอดแค่สามสิบ
เอาแต่ทนายเมื่อสักครู่บอกว่ารอดนะ
มองต่างกัน
โอ้
มองต่างกันพี่อาจบอกว่าโอกาสรอดแค่สามสิบแต่โอกาสโดนอ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆแต่ป้าแตนอาจจะรอดแต่ลุงพลยังไงก็ไม่รอดฟังจากพี่อัจฉริยะ
อืม
คือโอกาสลุงพลเนี่ยรอด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วโอกาสโดน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเนื่องจากว่าไทม์ไลน์เวลาหรือสภาพแวดล้อมอะไทม์ไลน์เวลาที่บอกว่าไปช่วงเวลาที่เกิดเหตุไปอยู่ที่ไปเจอพระเจออะไรเนี่ยมันมันไม่ได้เลยไงเนี่ยโอกาสที่ผมบอกว่าโอกาส เจ็ดสิบ สามสิบ แต่ถ้าถ้าอีกคนหนึ่งคือภรรยาเขาเนี่ยผมว่าโอกาสรอดเยอะเพราะว่ามันไม่มีเคยไม่มีใครเคยเห็นว่าในขณะเกิดเหตุเนี่ยเขาเนี่ยขึ้นเขาหรือไปทำอะไรในมุมผมนะผมว่าโอกาสของของภรรยาเขามันห่าง ในมุมผมหลักฐานมันห่าง
เสียงแตกเสียงแตกอีกท่านหนึ่งทนายจุกรูเดชากิติวิทยานันท์ทนายเดชาบอกว่าโอกาสที่ลุงพลจะรอดเนี่ยสูงมากเพราะว่าคดีนี้บอกก่อนนะจำได้เลยไม่มีประจักษ์พยานแล้วกว่าตำรวจจะออกหมายจับได้ปีหนึ่งนะไอ้การจะออกหมายจับคนผ่านไปปีหนึ่งแสดงว่าตำรวจก็เคว้งเหมือนกันตอนนั้นหาอะไรไม่ได้ถึงขั้นต้องเอาผู้ต้องสงสัยเข้าเครื่องเขาเรียกว่านะไอ้ที่คลองหลวงจับเครื่องจับเท็จ
อืม เครื่องจับเท็จ ค่ะ
แปลว่าตำรวจกลวงมาก
เออ ครับ
เมื่อตำรวจกลวงกระบวนการในการรวบรวมพยานหลักฐานมันก็จะออกมากลวงๆดังนั้นมองฟันธงเอาไว้ล่วงหน้าเลยว่าลุงพลยังไงก็มีโอกาสรอดสูงมากๆฟังทนายเดชา
มันไม่มีประจักษ์พยานที่จะพิสูจน์ว่าชัยพลกระทำความผิด อันนี้ก็เป็นช่องว่างของคดีที่จะทำให้ชัยพลชนะคดีเพราะอะไรถ้ามีถ้ามีถ้ามีพยานหลักฐานพิสูจน์ว่าชัยพลกระทำความผิดคงไม่ต้องเข้าเครื่องจับเท็จ คงไม่ต้องรอเป็นปี อันนี้แหละครับเป็นข้อดีของนายชัยพลที่จะทำให้คดีหลุดหรือไม่ถ้าคดีนี้ปราศจากข้อสงสัยชัยพลก็ชนะคดียกฟ้อง แต่ถ้าเกิดมีพยานหลักฐานอื่นหรือว่าไอตัวซิงคอตอนและพยานแวดล้อม รับฟังได้ว่า ชัยพลกระทำความผิดชัยพลก็ติดคุกก็แค่นั้นแหละ
นี่คือคดีดังบ้านกกอกบ้านกกอกก็คือจังหวัดมุกดาหารน้องชมพู่สามขวบหายไปปริศนาและจากนั้นมาพบกลายเป็นศพนะครับคดีนี้ดังมากๆทำให้บางคนเสียผู้เสียคนนะกว่าจะตั้งหลักกันได้วันอีกสามวันข้างหน้าจะมีคำพิพากษาคดีนี้แล้วนะครับ
อืม เป็นเรื่องใหญ่ที่หลายคนรอติดตามเพราะมันคือมหากาพย์ในช่วงหนึ่งเลยอ่ะ
มากๆจริงๆอ่า
เออ
ซึ่งหลังจากที่ได้ฟังสื่อใหญ่ได้นำเสนอนะครับแล้วก็เห็นว่ามุมมองจากสองทนายที่มีประสบการณ์ก็คือมีโอกาสรอดสูงนะครับแต่อีกมุมมองของอาคุณอัจฉริยะนะฮะก็ มองว่าโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องราวต่างๆจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันฟังคำตัดสินก็ติดตามให้กำลังใจนะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เสน สินรินทร์สเตชัน